และก็ตั้งใจเพื่อที่จะให้ปัญหาของพี่น้องประชาชนได้รับการแก้ไข เรารับฟังทุกภาคส่วน และนำมาประมวลวิเคราะห์ และหาทางออกให้กับพวกท่าน เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำงานของพวกเราในปีที่ผ่านมานั้น จะเกิดประโยชน์และสร้างสิ่งที่ดีงามให้กับสังคม และนำมาซึ่งทางออกของปัญหา เราจะเห็นว่าในหลาย ๆ อย่างที่เป็นมาตรการการช่วยเหลือ นั้นล้วนแล้วมาจากเสียงสะท้อนจากทางพรรคร่วมฝ่ายค้าน และพรรคเพื่อไทยก็ผลักดันให้เกิดการแก้ไขค่ะ ลำดับแรกนะคะ ดิฉันต้องขอเรียนเชิญนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้กล่าวคำแถลงถึง สาเหตุที่วันนี้พวกเราได้มาพบกันค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องประชาชนที่รับฟังรับชมอยู่ พรรคเพื่อไทย ก้าวข้ามฝันร้ายและคราบน้ำตา 2564 สู่ความหวังและชีวิตใหม่ 2565 ความล้มเหลวผิดพลาดบกพร่องซ้ำซากของรัฐบาล ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ตลอดปี 2564 ทำให้ชีวิตและลมหายใจของ ประชาชนตกอยู่ภายใต้วิกฤตที่หนักหนาสาหัสที่สุดในประวัติศาสตร์ หยาดน้ำตาและเสียงสะอื้นของพี่น้องประชาชนดังระงมไปทั่วทั้งแผ่นดิน รัฐบาลไร้ศักยภาพ ประมาทและหละหลวม ขาดความรู้ความเข้าใจและไม่รับฟังเสียงประชาชน ประเมินสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ผิดพลาด นำมาซึ่งการบริหารจัดการที่ล้มเหลว จนโรคแพร่ระบาดขยายวงกว้าง ระบบสาธารณสุข ของประเทศล่มสลาย ทำลายชีวิตผู้คน คนไทยต้องตายคาบ้าน ตายกลางถนน ตายข้างถนน ไม่มีแม้โอกาสได้เข้าสู่ระบบการรักษาตามสิทธิที่พึงมี อีกทั้ง ยังยกระดับวิกฤตสุขภาพสู่วิกฤตเศรษฐกิจ มาตรการรุนแรงแบบหว่านแห สร้างภาระให้ประชาชน เศรษฐกิจหยุดชะงัก ประชาชนต้องตกงาน ขาดรายได้ สิ้นเนื้อประดาตัวอย่างอดอยาก จนประเทศต้องตกอยู่ในห้วงของฝันร้าย กรียุค
แล้ว พรรคร่วมพรรคฝ่ายค้านเอง ยังจะมีการเสนอญัตติที่มีความสำคัญในช่วงหลังปีใหม่ ก็คือญัตติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ซึ่งเป็นการเปิดอภิปรายเพื่อแนะนำ และก็เสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับรัฐบาล นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะถือว่าเป็นปีที่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นอาจจะต้อง เหนื่อย แล้วก็ได้รับ ผลกรรมที่เคยทำมานะครับเรียกว่ามีวิบากกรรมตลอดปี 2565 นะครับ
มีความหวังแล้วก็ให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราให้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดี แล้วก็เพื่อไทยค่ะพวกเราครอบครัวเดียวกันขอให้ทุกคนมีความสุขมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ